สวัสดีครับ ชวนเข้าครัวกันอีกแล้วเนี่ยคนเกษียณแล้วก็ไม่มี ต้องไม่มีงานที่ต้องไปทำที่ไหนเนี่ยเป็นงานส่วนตัวแล้วล่ะนะครับ กินอย่างอื่นเมนูอย่างอื่นไม่ค่อยถูกปากนะต้องมีแกงมีเผ็ดๆนะครับ นี่คือเมนูของคนไทย ขาดน้ำพริกไม่ได้ วันนี้มีปลาดุกอยู่ นะตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง นะมาหั่นชิ้นมาผัดเผ็ด นะใส่ มะเขือพวงนิดนึง ใส่ ยอดมะพร้าว นะยอดมะพร้าวอ่อน นะวันนี้มีกะทินะครับ นะใส่กะทิกล่อง กะทิ เดี๋ยวนี้แปลกนะยี่ห้อนี้ลืมดูว่ายี่ห้ออะไร นะทำมาจากน้ำมันรำข้าวเฮ้ ไม่ใช่จากมะพร้าวก็แปลกดีนะครับ ไปเดินตลาดเนี่ยได้ยอดมะพร้าวอ่อนมานะเป็นคนชอบ นะหากินสูงๆนะหากินยากๆเนี่ย นะครับ ใส่เครื่องเคียง ใส่พริกอ่อนซอยใส่ พริกไทยอ่อน นะโหระพาก็ ปลูกเอาไว้กระเด็ดใบ มะกรูดนะครับ เนี่ยเก็บเอาได้เลยนะ พริกแกงก็ ทำไว้เยอะนะครับกระชายหั่นซอยๆนะก็ใส่รวมๆไปเนี่ยนะครับ นะลิ้นของคนไทยเนี่ยจะชอบแบบนี้แหละ นะต้องมีแกงมีเผ็ดบ้าง โอเคผัดแป๊บเดียวก็ได้กิน นะฮะกินไม่ยากครับ นะทำกินเอง เอาที่มีกันแล้วกันเนาะ นะ เคี่ยวน้ำข้นๆนิดนึงก็ใช้ได้ละ นะครับตักใส่จานเลย ในครัวอยู่ก็ร่มไม้ชายคาเนี่ยนะครับครัวไทยต้องอย่างนี้ นะไม่ต้องกลัวเปื้อน